ซ้ายมืออมตะพอทองโบราณนี้วีรบุรุษเหรียญทองแดงโอลิมปิกจากนครซิดนีย์ฮะรุ่นเดียวกับวิจารณ์โพริชที่ได้เหรียญทองฮะ เรือเอกพรชัยทองบุราณคนนี้ครับเหรียญทองแดงมาถอดมงคลให้กับอมตะศิษย์รักของเขาเลยครับมาซ้อมอยู่สัตหีบชลบุรี เป็นมวยประเภทแรงทั้งแข้งและหมัดได้เปรียบเตี้ยสั้นนะถือว่าได้เปรียบชกกับใครก็อยู่อย่างนี้แหละครับอมตะ แต่ว่าไม่ได้กินเขาง่ายๆนะประเภทสูงยาว
รูปร่างสไตล์แบบนี้ต้องมีทีเด็ดครับหมัดต้องหนักเตะต้องดี แล้วก็หลายคนครับ ที่มีความเป็นมาตั้งแต่ยุคของใกล้รุ่งครับลูกเจ้าแม่ไทรทอง
ครับ
แล้วก็มาถึงรุ่นหลังนี่ก็เป็นบอนไซเวจีครับเด็ดดวงปอพงสว่าง ช่วงล่าสุดที่เห็นก็หลักหายสมนาเจือเพชรครับประเภทเตี้ยล่ำ
ครับ ก็มวยทรงบอนไซอย่างนี้ครับ เรียกว่าฟ้าส่งเขามาเกิดเขามีพรสวรรค์ทุกคนนะประเภทบอนไซนี่อาวุธเป็นพิเศษคือหมัดนี่ฮะต่อยแรง และแข้งเตะขาเจาะยางนี่เตะหนัก
เขาว่ากันว่ามวยที่ เล็กสั้นแล้วมวยเป็นมวยซ้ายนั้น จะมีของดีเป็นพิเศษคือหมัดอาจจะหนักกว่าธรรมดา แข้งซ้ายอาจจะจัดจ้านกว่ามวยถนัดขวา
ครับแล้วก็
จริงหรือไม่เดี๋ยวตามนะครับ
ความทนทานครับที่สำคัญ ก็ต้องทนมือทนไม้ได้ดี
ก็ ทางด้านเมืองไทย ได้เปรียบช่วงครับเห็นชัดเจน แต่ยังระวังตัวอยู่กลัวเหมือนกันนะกลัวเกรงเกรงลูกต่อยหมัดกับเตะขาเจาะยางของอมตะ นี่นะครับไปแต่ละดอกเห็นเลยว่าแรงแล้วก็น่ากลัว ต้นนี่ต้องระวังไว้ก่อนเมืองไทย
ต้องดูครับช่วง3ยกแรกถ้าหากว่ายืนระยะได้เมืองไทยจะลุ้นช่วงปลายๆโดนครับซ้ายลำตัว
ว่ากันว่ามวยเตี้ยสั้นนี่ขีดแดนให้เขาก่อนเลย3ยกแรกขีดแดนให้อมตะก่อนเลย
เป็นเล็ก เล็กประเภทเล็กแล้วจัดจ้านนะครับ
เมืองไทยนี่ถ้าชื่อนี่ได้เปรียบอมตะนะ ชกประจำศึกเกียรติเพชรเงินล้านนะลุมพินี โอ้ยหมัด
โอ้
1-2 จิ้ม
ที่ไหนได้ครับ เมืองไทยมวยเข่าครับ จิ้มเอาอมตะสุดลงไปเลยครับ
เอาครับเดินครับตอนนี้แต่ว่าโอ้อาวุธนำหลากหลายครับเมืองไทย ชื่อดีซะด้วยครับชื่อเมืองไทย รักเมืองไทย เอาครับดูครับ
โอ้โหมี มวยตัวยาวไม่ใช่มีเข่าเพียงอย่างเดียวครับมีมาซ้ายมาจิ้มด้วยครับ
ครับมาเมืองไทยถ้าไม่ดูมวยไทยถือว่ามาไม่ถึงเมืองไทยเริ่มแล้วครับยกที่สอง นี่แหละครับมวยไทยสูงต่ำดำขาวไม่ใช่ประเด็นนะคุณธนากรเอาน้ำหนักเป็นเกณฑ์ครับในการประกบคู่
ครับยกนี้มาติดตามเลยครับผลงานจะเริ่มจะเร่งทั้งคู่ครับอมตะครับยกแรกโดนหมัด ยกนี้ลุยเลยครับทั้งแข้งทั้งหมัดเจาะยาง
ก็เชื่อเหลือเกินว่าจะเป็นของดีครับ เราเชื่อว่าจะเป็นของดีครับลองยกสองออกสตาร์ทแบบนี้นะครับ
มาครับ เจาะยางซ้ายขึ้นบน ดูครับตอนนี้แต่ว่ายังทนได้ครับฟ้าเมืองไทยโดนหมัดซ้ายเจาะยางซ้าย
โอ้
โอ้ โดนอีกแล้วครับตอนนี้
โอ้น่า
โอ้หน้าเปิดอันตรายแล้วครับเมืองไทย หน้าเปิดด้วยอันตรายนะครับ หมัดซ้าย มาเป็นจักรผันแล้ว
จะเลือกต่อยฮะแล้วจุด นี่ครับ เห็นจุดสำคัญแล้วครับจี้จุดเลยล่างบนล่างบนของอมตะ แต่ว่าอย่าเตะเพลินนะโอ้โหโดนตลอดเลยเมืองไทย
ดูลูกสวนครับดูลูกสวนของเมืองไทย เรียกว่าหมัดนั้นโดนจนชาแล้ว ไม่แต่ว่าโอ้โหปิด
โอ้
เดี๋ยวโดนจนได้ครับ โอ้
เจาะยางยิงหมัด ยิงหมัดหมัด ไม่ลงครับดูครับอีกหมัดเจาะยางยิงหมัด
แม่แล้วไม่เกาะครับ
แล้วอยู่ที่หัวใจของเมืองไทยแล้ว
ปกติต้องเกาะแล้วนะครับโดนหมัดอย่างนี้ต้องกอดต้องเกาะครับ
หัวใจแกเพชรจริงๆครับเมืองไทยส.บุญเยี่ยมจากหนองกี่บุรีรัมย์
เอาแล้วครับ เริ่มจะแทงได้บ้างแล้ว
นี่แหละครับ
นาทีวิกฤตผ่านไปแล้วไหม
ต่อยกับมวยหมัดนี้ต้องเดินเข้าหาเลยฮะได้เปรียบช่วงชกอยู่แล้วเมืองไทย ถ้ายืนตั้งรับน่าโดนทางด้านอนุมตะนั้นเลือกได้แต่ว่าเข้ามาวงในตอนนี้ได้เปรียบพอช่วงชก
โอ้ศอกซ้าย เอาแล้วครับถ้าถึงตัวนี่พี่เลี้ยงหายใจทั่วท้องหน่อย อ้าวโดนอีก โอ้ มา ยุ่งเลยครับ ยังเมาอยู่ครับยังเมาอยู่ ปลายยก แม่ระฆังช่วยไม่ช่วยครับ ระฆังช่วยไม่ช่วย ระฆังช่วยไม่ช่วย ช่วยไม่ช่วยครับระฆังเวลาช่วยไหม
โอ้
เวลาช่วยหรือเปล่าครับ
ไหวไหม
โอ้โห
หัวใจเพชรจริงๆ
ระฆังน่าจะมาครับมาแล้วครับระฆังมาแล้ว
โอ้ ขอ
โอ้โหครับ มวยไทย7สีคู่แรกยกสองดูครับ แม่อมตะครับ ซ้ายที่เป็นซ้ายอันตรายนั้นมาเป็น10ครับดูครับ ไม่ใช่ว่าไม่โดนนะครับโดนครับเมืองไทยนั้นโดนเข้าไปเยอะเลยครับ เกาะไม่ติดเข้าไม่ถึงโดนครับโดนเจาะยางโดนหมัดซ้ายเนี่ยครับ ได้จังหวะนี้ไล่ไปเลยครับอมตะก็กาเช็คบิลเลยครับ แม้แต่ว่าหัวใจของเมืองไทยครับ ไม่ลงง่ายๆในช่วงปลายยกครับ โดนอย่างหนักเลยครับเกือบจะถูกนับแล้วครับ แต่ว่าความที่เป็นนักมวยใจเพชรคนหนึ่งครับ ยังไงก็ไม่ยอมลงยังไงก็ไม่ยอมลงและสุดท้ายระฆังช่วยเอาไว้
ครับก็ประเภทโดนสยำใหญ่ใส่สารพัดครับ
ครับศึกยอดมวยเมืองเก่าศรีเทพบวกเกียรติเพชรวันนี้ครับช่วงเย็นณเวทีมวยชั่วคราวอุทยานเมืองเก่าศรีเทพอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ครับโดยอดีตสสแก้วบัวสวรรณและก็ท่านชาติซ้ายสมชาติเจริญวัชรวิทย์นายกสมาคมกีฬามวยไทยอาชีพแห่งประเทศไทยครับคู่เอกกะเพราทองอินแอร์กับชัดชัยแหลมทองการแพทย์ทะเลทองสธนเพชรกับมีเพชรออนยุทธยาพรเด่นพิชิตศักดิ์วิรัมย์กับใจสู้สอขามสิงห์ครับวันนี้ครับที่ศรีเทพชัยเพชรบูรณ์ครับ
ยกสามวัดดวงครับ
เข้าสู่ยกที่3ครับ ยก2นั้นโดนเยอะครับเมืองไทยแต่ว่าทนได้ ยกนี้ครับมาดูครับกำลังของ อมตะจะเป็นอย่างไรครับคงที่คงทนหรือเปล่า เอาครับได้น้ำตอนนี้สดชื่นขึ้นแล้วครับเมืองไทย
อยู่ที่ว่า เมืองไทยที่ชกยาวกว่า เข้าถึงตัวอมตะ เข้าแล้วจับได้ตีได้ไหม
เอาแล้วตั้งตัวได้แล้วเมืองไทย เปิดเกมเดินชนเดินแลกเลยครับ แต่ยืนเป็นเป้านิ่งอมตะเลือกได้ครับเตะขาเจาะยางแต่ตอนนี้แลกเลย นี่ครับซ้ายขวา แล้วก็เน้นจับในให้ได้เมืองไทย
โอ้โหครับ
แกสู้
โดนบ้างแล้วครับอมตะอมตะโดนบ้างครับ ได้เวลาของเมืองไทยขอคืนบ้างแล้วครับ
เอาละครับอะไรก็เป็นไปได้ครับหมัดมวยเหมือนกล้วยปิ้งนี่ โอ้ยบวก
วัดดวงแล้วครับวัดดวงครับ
โอ้มาแรงจริงๆครับเมืองไทยสับซ้ายเต็มคางครับ
โอ้ศอกซ้าย ศอกซ้ายครับหักศอกซ้าย
ไม่ต้องนับเลย
โอ้โห อมตะ โดนเลื่อยคืนครับ แม่ยกที่แล้วเมืองไทยนั้นเกือบเอาตัวไม่รอดขึ้นยกสามครับ เดี๋ยวชมภาพช้าครับ โอ้โห ต่อยแบบนี้ครับคู่หลังๆได้อายกันบ้างแล้วครับดูครับ เลยครับไม่ใช่มีหมัดอย่างเดียวนะครับ นอกจากลูกเตะลูกแทงแล้วมีศอกด้วยครับดูฮะ ดูหักศอกซ้ายนะครับ เปรี้ยงเนี่ยครับโอ้โห ทีเดียวแล้วครับล้มคลืนเลยครับ โอ้ สุดยอดฝีมือจริงๆครับ